จริงๆ ทุกคนรู้จัก เอ ไอ มานานละ แต่ส่วนมากทั้งหมดเนี่ยอยู่ในฝั่ง Cloud เอ ไอ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไม่สามารถจะดึง เอ ไอ ฝั่ง Cloud เนี่ยมาทำทุกอย่างเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างสูงมาก แต่ตอนนี้คือเรามีเปลี่ยน เอ ไอ ใน Edge ละ ซึ่งเขาก็จะทำให้เปลี่ยน process onboarding ค่อนข้างเร็วขึ้น ลดลงต้นทุนของเราได้ ถ้าเรามี เอ ไอ เนี่ยช่วยพนักงานหรือว่าจะช่วย engineer แก้ปัญหาค่อนข้างเร็วขึ้น เอ ไอ เหมือนจะเป็น basic infrastructure ในชีวิตของเราในอนาคตเลย ตอนนี้คือเราสามารถให้ engineer ดูแลหลายๆรายได้เลย เพราะว่าเรามี เอ ไอ มาช่วยงาน ซึ่ง เอ ไอ สามารถจะ connect กันกับ IoT Industrial IoT ซึ่งเขาก็ช่วยเหมือน productivity ของ engineer ค่อนข้างดีขึ้น เอ ไอ เนี่ยคือจริงๆ ทุกคนรู้จัก เอ ไอ มานานละ แต่ส่วนมากคือลุก เอ ไอ ที่เราเรียนรู้เนี่ยอยู่ในฝั่ง Cloud ซึ่งเราทำ เอ ไอ ฝั่ง Cloud เนี่ยคือมี เอ ไอ ที่เราใช้เป็น Vision Vision มาคือทำเหมือนถ่ายรูปแล้วมาจำเรื่องของคนเรื่องของ Object อีกฝั่งหนึ่งคือเราเรียกว่าเป็น แอล แอล เอ็ม เช่นเหมือน ChatGPT หรือว่า DeepSeek อะไรเนี่ย ซึ่งสำหรับ Advantech มองเนี่ยคือมี สอง จุดเลย จุดหนึ่งคือเรื่องของ แอล แอล เอ็ม แอล แอล เอ็ม ช่วยจะเก็บข้อมูลที่ทุกๆบริษัทหรือว่ารัฐบาล แล้วก็มาตอบมาสอนมาสอบคนได้ด้วย อีกฝั่งหนึ่งคือเรื่องของ Vision เอ ไอ เราใช้งานค่อนข้างเยอะในจำเรื่องของสินค้าทำเป็น คิว ซี ป้ายโลโก้จำเป็นเรื่อง คิว อาร์ ที่เราผลิตถูกไม่ถูกมาช่วยพนักงานหรือว่าช่วยช่างเนี่ยมาผลิตสินค้าหรือว่าเป็นที่โรงงานเนี่ยค่อนข้างดีขึ้น พูดถึงเรื่องของ Edge เอ ไอ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือเราไม่สามารถจะดึง เอ ไอ ฝั่ง Cloud เนี่ยมาทำทุกอย่างเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างสูงมาก ปีนี้คือเรามองเห็นเนี่ยคือ เอ ไอ เนี่ยสามารถจะทำเป็นฉลาดขึ้นแต่เล็กลงเหมือน ChatGPT เนี่ยโมเดลค่อนข้างใหญ่มาก แต่ตอนนี้ DeepSeek สามารถจะทำดึง เอ ไอ ที่เป็นสเกลเล็กๆ มาใช้ที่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 เราต้องการทำงาน อย่างเช่น เอ ไอ ช่วยทำประกอบช่วยทำ process แล้วก็เรียนรู้เรื่อง process ที่ต่างกัน เราไม่ต้องการมาโปรแกรมทั้งใหม่หมดเลย อันนี้ที่ฝั่งบริษัทเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลของบริษัทเรา ซึ่งเราจะไปโหลดข้อมูลให้ เอ ไอ แล้วทำยังไง เขาอาจจะมาช่วยพนักงานเรา อย่างเช่นเหมือนหาสินค้าที่ถูกต้อง build เป็น architecture ที่ดีขึ้น ซึ่งเราไม่ต้องให้เหมือน engineer มาเรียนรู้เกิดหนึ่งปี สอง ปี เพื่อจะช่วยงานให้เร็วขึ้น อันดับแรกคือเปลี่ยนที่เราพูดถึงเขาสอน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเราต้องการมีคนเก่ามาสอนคนใหม่เข้ามาที่โรงงานเนาะขั้นต่ำเนี่ยสามเดือน แต่ตอนนี้คือเรามี เอ ไอ ใน Edge ละ ซึ่งเขาก็จะอธิบายให้ฟังไปช่วยพนักงานเรา take action action ยังไงทำให้เปลี่ยน process onboarding ค่อนข้างเร็วขึ้น สมัยก่อนเราต้องหา engineer มาทำเรื่องของ programming ถ้าเรามีเปลี่ยนนิดหนึ่งใน process เนี่ยคือต้องทำใหม่เลย แต่ตอนนี้ถ้าเราใช้เปลี่ยน เอ ไอ ใน Edge เนี่ยคือเราจะสามารถให้เป็น condition ใหม่ให้เขา เขาก็สามารถจะรับงานได้ค่อนข้างเร็ว สมัยก่อนเราต้องการมีพนักงานหลายๆ คนมีคน senior มี junior ซึ่งมาดูแลเรื่องของ line หนึ่ง ตอนนี้คือสามารถให้ engineer มาดูแลหลายๆรายได้เลย เพราะว่าเรามี เอ ไอ มา assist มาช่วยงาน ซึ่ง เอ ไอ มาสามารถจะ connect กันกับ IoT Industrial IoT เขาก็ช่วยเหมือน productivity ของ engineer ค่อนข้างดีขึ้น ในโรงงานเราต้องการหาทางที่ลดลงต้นทุนของเราได้ ก็หาเป็น process ที่ autonomous ได้ ซึ่งถ้าเราแค่ซื้อซื้อมาใช้เนี่ยบางทีต้นทุนก็ยังค่อนข้างสูงอยู่ เพราะว่าเราต้องการมีทีม engineer มา maintain แล้วก็มาโปรแกรม แต่ถ้าใช้ เอ ไอ เนี่ยคือใน robot หรือว่าในเครื่อง machine เนี่ยเขาอาจจะสามารถช่วยมีโมเดลรุ่นที่ทำ process นี้ ซึ่งเราก็จะสอนไลน์แรกเลย แล้วก็เราจะไป replicate ที่ทุกๆไลน์ได้ค่อนข้างเร็ว ซึ่งเขาจะช่วยเป็น efficiency ของเอ่อ engineer ของเราค่อนข้างดีขึ้น ความพร้อมเนี่ยคือค่อนข้างน้อย แต่คือก็มีคนอยู่คือเขาสามารถจะไปลองใช้ เอ ไอ ในโรงงานเขาละ เขาจะลองเรียนรู้ เอ ไอ จะสามารถจะช่วยงาน process ของเขาได้ยังไง ที่เรามองเห็นเนี่ยคือทุกๆ โรงงานก็มี engineer แบบนั้น คือเขาจะลองใช้ เอ ไอ อย่างเช่นที่ใช้เป็น Vision ก็ได้ อย่างเช่นที่ทำเป็น programmatic ก็มีคนเริ่มเริ่มลองละเนาะแต่คือเรายังไม่มีอาจารย์หรือว่าเป็น expert ที่มาอธิบายให้ฟังคือถ้าโรงงานเป็นแบบนี้เป็น process แบบนี้คือเราต้องการทำ เอ ไอ แบบไหน ซึ่งตอนนี้คือ Advantech อยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีมาก เพราะว่าคือเรามีเคสในทั่วโลก ซึ่งเราก็สามารถจะไปช่วยทุกทุกคนได้ สามารถมาแชร์ได้มา transfer knowledge ได้ Advantech เป็น technology enabler เราไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนมาผลิต system ให้โรงงาน เพราะว่าคนที่เก่งที่สุดคืออยู่ในโรงงานเขาเลยเนาะคือ engineer ที่เก่งเนี่ยที่รู้จักเรื่องของ process ของเขาอยู่ในโรงงานเขา ที่ผมมองเนี่ยคือ เอ ไอ เนี่ยคือค่อนข้าง open source มีคนที่สามารถจะไป focus มาใช้เรื่องของ เอ ไอ model เรื่องของอย่างเช่นเหมือน เอ เอ็ม อย่าง Vision มาช่วยงานในประเทศไทย ที่ดีที่สุดเนี่ยอาจารย์ในมหาลัยที่เขาสนใจเขามีเรื่องงานที่เขาอยากเตรียมเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็มาช่วยประเทศไทยได้ด้วย จริงๆ Advantech เราก็ทำ co-creation งานกับมหาลัย เราก็มาดึงเทคโนโลยีมาให้อาจารย์มาสอน จะ adapt เอ ไอ นี้เข้าในโรงงานไหน ซึ่งมหาลัยในแบบนี้เนี่ยเขาก็สามารถจะไปดึง เอ ไอ ที่เขาเขาเรียนอยู่แล้วเขาสอนอยู่แล้วให้เด็กๆ เขาจะสามารถมาช่วยโรงงานได้ ซึ่งอันนี้คือก็เหมือนเป็น process ที่ไปเรื่อยๆเลยไม่ใช่แค่ทีเดียว ซึ่ง ห้า ปีที่อนาคตเรามองเห็นได้ง่ายที่สุดเลยคือเคสที่ เอ ไอ สอนพนักงาน คือถ้าพูดถึง efficiency เอ ไอ จะช่วยยังไงบ้าง เราก็แนะนำบางเคส อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะไปแก้ปัญหาจุดเรื่องของเครื่อง เราจะไปถามมาหลายๆคนเลย Senior Engineer Vendor อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งแต่ถ้าเรามี เอ ไอ เนี่ยช่วยคือเขาเคยเจอเคสแบบนั้น คือเขาจะสามารถอธิบายให้เราปัญหาเนี่ยคือเกิดขึ้นมาจากไหน ซึ่งเขาจะช่วยพนักงานหรือว่าจะช่วย Engineer แก้ปัญหาค่อนข้างเร็วขึ้น ซึ่งเขาก็เก็บข้อมูลคือเอ๊ะถ้าจุดฝั่งนี้คือน่าจะเป็นมีเคสบ่อยๆ ซึ่งเขาจะไป มาช่วย analyze ให้ ซึ่งอันนี้คือฝั่งหนึ่งเรื่องของ efficiency ที่สองเนี่ยคือเขาสามารถจะไป analyze ให้เรื่องของ process ของเรา อย่างเช่นเหมือนเรามีประกอบเรื่องของ process ประกอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้า เอ ไอ เรียนรู้ต่อแล้วคือเขาจะรู้ process ของเรา เขาจะรู้เหตุผลทำไมเราต้องการผลิต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเขาจะช่วยเรามาทำ efficiency จะ simplify ก็ได้ก็ทำให้ง่ายขึ้นเนาะอย่างเช่นเหมือนเราจะทำแค่ หนึ่ง สาม ห้า ซึ่งอันนี้คือจะไปถ้า process ของเราให้ simplify ได้ เขาจะกดต้นทุนของเราลดลง ซึ่งอันนี้คือเปลี่ยน เอ ไอ เหมือนคนที่ support เรา คนที่เหมือนอาจารย์อธิบายให้เราฟังเนาะ analyze ให้เราได้ ซึ่งถ้าเราใช้เป็น Edge เอ ไอ เนี่ยคือเขาเราสามารถจะเก็บเปลี่ยนข้อมูลแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้คือเปลี่ยนอยู่ในจุดแข็งของบริษัทเลย ส่วนมากคือเป็นเคสสนใจมากกว่าเคสสนุกมากเลย เป็นชีวิตประจำวันของคนในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีหลายอย่างคือเคสของจริงล่าสุดเนี่ยของเราเนี่ยเป็นเคสเกี่ยวกันกับไฟจราจร คือไฟจราจรเราก็ต้องรอเวลาต้องรอถึงเวลาจบแล้ว ซึ่งเขาก็เปลี่ยนไฟจากไฟแดงไปไฟเขียว แต่ตอนนี้ในประเทศไทยเราเริ่มใช้ เอ ไอ ในหลาย ๆ จุดเขาก็เอากล้องเอา เอ ไอ มาจำถนนไหนที่รถเยอะเท่าไหร่ คือเวลารถวิ่งหมดละ เขาก็มองเห็นในถนนนั้น เขาก็ตัดสินใจได้เองเลยเปลี่ยนไฟเขียวไปไฟแดงได้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองเห็น เอ๊ะ ทางไหนคือติดกว่า เขาก็ให้ฝั่งนู้นคือไฟเขียวก่อนเลย Advantech เราก็เป็นบริษัทที่ co กันกับที่บริษัทประเทศไทยประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว คือเราก็ทำเรื่องเกี่ยวกันกับงานสนามบินทางด่วน เรื่องเกี่ยวกันกับคอมที่ใช้ที่อุตสาหกรรมโรงงาน มีฝั่ง retail ด้วยคือเหมือนป้ายโฆษณาอะไรเนี่ยคือก็ใช้เป็นเครื่องของเราทั้งหมดเลย หลายๆหลายๆตลาดเนี่ยอยู่ในประเทศไทยทำเป็น บี ทู บี ทำเป็น System Architecture เนาะอยู่ในหลังบ้านทุกๆ จุดเลย Advantech เป็นผู้นำระดับโลกด้าน เอ ไอ Edge เอ ไอ คอมอุตสาหกรรม คอม Embedded IoT Embedded Computer เนี่ยก็เป็นเป็นคอมอยู่ในหลังบ้าน เปลี่ยนเหมือนสมองที่ใน System ของ System ทุกๆ จุดเกี่ยวกับ Smart City หรือว่าเป็น Smart Factory อย่างเช่นทางด่วนเนี่ยเรามีเปลี่ยนคอมที่แนะนำเรื่องของประตูเปิดปิดมีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงอะไรเนี่ยซึ่งก็อันนี้ก็ใช้เป็นเครื่องของ Advantech ป้ายโฆษณา หลังโฆษณาเราก็ต้องการมีเป็นคอมที่สามารถไปทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทนไฟที่เหมือนไม่เคย stable ที่อุตสาหกรรมเนี่ยเราก็มี machine เนาะ robot ต่างๆเนาะซึ่งส่วนมากคืออันนี้คือฝั่งคอมที่ทำมาเป็น programmatic หรือว่าทำเป็น automation สำหรับ system หรือว่าสำหรับ process ของโรงงานเนาะที่ฝั่ง IoT เนี่ยคือเรามีเหมือนเป็นเซนเซอร์ของ LoRa ก็เราเก็บสัญญาณกลับมาแล้วเราก็จะมาทำเรื่อง control เตรียมตัวเนี่ยคือเราต้องลองก่อนนะบางทีเราแค่ได้ยินชื่ออย่างเดียวแล้วเราได้ยินชื่อ ChatGPT เราได้ยินชื่อ DeepSeek แต่ถ้าเราไม่เคยใช้เราไม่รู้คือ เอ ไอ เหมือนจะเป็น Basic Infrastructure ในชีวิตของเราในอนาคตเลย สมัยก่อนเนี่ยเป็นปี เก้าสิบเนี่ยยังไม่ใช่ทุกคนคือมีมีมีโอกาสที่ใช้อินเทอร์เน็ตได้เนาะแต่ตอนนี้คือทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้วเป็น Basic Infrastructure เท่ากันกับไฟฟ้าเท่ากันกับน้ำซึ่ง เอ ไอ ในอนาคตก็เป็น Basic Infrastructure ให้ทุกๆคนเลย ซึ่งทุกๆคนจะสามารถจะมามี เอ ไอ Agent มาช่วยงานทำให้แก้ปัญหาได้ ทุกๆคนก็ต้องเรียนก่อนเลยแค่ใช้เวลานิดหนึ่งเราไปเรียนรู้ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้เลยเขาจะช่วยงานเราได้ยังไง เปลี่ยนอนาคตเลยเปลี่ยนชิ้นมากทุกคน